อืม ดอกจูมพี่น้อง คือใหญ่แท้ หมู่มันได้ใส่อันนี้ มาเก็บเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกออก <laughs> ยามยามนี้ผู้ใดแน่เคยเห็น มามันบานมาแล้วค่อยมาพ้อดอกเออพ้อหมู่หนึ่งพี่น้องนี่ เห็ดปวก ดอกน้อยๆ น้อยก็เอา เห็ดปวกเขาดอเดี๋ยวพี่น้องอันนี้ อืม อ่อนซ้อนแต่ดอกเห็ด อืม อันนี้ดอกจูมมัน ก็เป็นตาแกงอยู่ได้เลย อืม โอ้ย นี่ หลายอยู่เด้อพี่น้อง เด้ดอก ดอกนี่มันก็ เด้นี่ อืม นี่ บานก็เอา แกงก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้องช่ำ พี่ ปาติโต บานหมดเลย พี่น้องเอ้ย ไก่แต่มันยังแข็งอยู่ มันหยังอันนี้ พี่เฮ็ดพี่ เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกขาวดอนะพี่น้อง นี่ พี่ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ เสียอย่างเดียว บานหมด บานก็เอาเลย เมื่อวานนี้บ่ได้มาหาซะเมื่อวานนี้ มันยากเวียกพี่น้องเอ้ย แต่จริงมันก็ออกสองสามมื้อแล้ว มันก็ดอกน้อยโพดดอกอันนี้ เด้สิพอแกงแล้วเด้ เก็บข้าวเดียว คันไปพ้อดอกจูบมันนี่ มันสิได้ถิ่มมาได้ดอกบาน แต่ต้องเก็บเอาก่อน อย่ามันบ่พอ มันสิบ่มีแนวกิน เนาะพี่น้อง ตัวมันอันนี้แห้งก็บ่เอาดอก มันบานแห้ง พี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เห็ดพี่ อือเสียดายเด้ ยุงก็พอยุงบัด ยุงก็หลาย โอ้ อยู่ป่าพุ่นน่ะ โอ้มีหลายเด้อ เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใดมันอันนั้นก็ อือ หือ โอ้ย พอพอ หาเบิ่งมันใหม่ก่อน มันบานแห้งนี่ได้หลายเติบเลย เอาบัดตัวนี้มันคือดอกใหญ่แท้พี่น้องนี่ ดอกจูมนี่ดอกบาน นี่ป๊าดพี่ ดอกจูมพี่น้อง คือใหญ่แท้ หมู่มันได้ใส่อันนี้นี่ดอกหนึ่ง นี่ เบิ่งพี่น้องก่อนสิ จิกขึ้นมาให้เบิ่ง นี่ ดอกตะปุ โอ้ นี่ แต่ว่าแข้งก็บ่ยาววะ เดดอกมา มันบานแล้ว อือหือ นี่ หืม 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 ใหญ่พลึกเด้อดอกมัน นี่ใช้มือมัน นี่นี่ครับก็เกิดนี่นี่ นี่ หมูมันอยู่ใส่บาด นี่ คือบ่มีหลายดอกวะ เด้ เด้ ได้ซ้ำนี่พี่น้องพอแกงอยู่ มีแต่ดอกบานๆดอกจูมบ่มี วันนี้ก็สิมาล้างแกง ล้างแกงกินแลงเด้อพี่น้องบาดนี้ อันนี้ดอกใหญ่ๆนี่แต่ว่าหมู่น้อยๆ นี่ดอกมันก็งามอยู่ตัวนี้ ได้บ่หลายดอก เด้ คนละแบบสองแบบสองอย่างนะพี่น้อง สิมาแกงกินแลงนะพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวกิน กำลังหิวข้าวแกงเห็ดก่อนได้อพี่น้องบาดนี้สิมาล้างเห็ดแกงก่อน